ตะไคร้อย่าแรง
ตะไคร้เบาๆค่ะ
วนออกมาวนออกมาวนออกมาอย่าแรง วนออกมา
เก่งมากติม ตะไคร้ดีมากตะไคร้เบาๆตะไคร้เบา
ตะไคร้อย่าแรงนะตะไคร้อย่าแรงนะ เอาวนมาทางนี้ อย่าพูดห้ามพูด ยก ดี
ๆโอ้ มีหลบด้วยโอ้โห หลบสวยมากเลยตะไคร้ท่าเมื่อกี้
ตะไคร้หลบดีมาก
โอ้โห โอ้โห
วนมาทางนี้ตะไคร้วนมาทางนี้
โอเค ติมอย่ายอมติมอย่ายอม
ตีต่อยแล้ว
ติมต้องป้องท้องไว้ด้วยเอามืออีกข้างหนึ่งปิดท้องอ่ะ <laughs> ดีมากดีมากท่าสวยท่าสวยดีทั้งคู่ทั้งคู่ดีทั้งคู่ ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่ โอ้โห นี่เล่นใช้ เนี่ยตัวเล็กนี่ไม่ยอมนะครับต่อยล่างอย่างเดียวเลยครับผมต่อยท้องอย่างเดียวเลยติมอย่ายอมติม
ยก
น่าโอ้โห
ดี ดี ดีดี
ตะไคร้นี่ไม่ยอมเลยตะไคร้สุดยอดเลยดีมากโอ้โหดูท่าสวยมากตะไคร้โอ้โห นี่โอ้โห
ดีดีดี